บ่ให้บ่งวดเนี่ยว่าซั่นเด้อว่าน่ะสิให้อยู่ก็เลยว่าเนี่ย
พ่อสุดใจหวัดดี พ่อหวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นมั้ย
สวัสดีค่ะ
อืม
ฝันไปงวดเนี่ย
อืมฝันแล้วเพิ่นให้แล้ว
ให้แล้วมันบ่ครับ
เออ
โอ้ยคือเป็นโอกาสดีแถมมา
อืม แต่
ได้เลยไหม
อืม แต่ว่าสามตัวก็ถาม เพิ่นว่าเว้าให้คักแล้วเพิ่นเว้าให้ฟังอ่ะปูปูอยู่วัดป่าเนี่ย
ครับ
มาเพิ่นว่า เพิ่นมาห้องบอกว่า อันสิซื้ออยู่บ่อันเลขงวดเนี่ยว่าซั่นซื้อก็เลยว่าจังซี่ตัวใดก็เลยว่าเนี่ยเพิ่นเลยบอกเป็นตัวมา
ครับ ครับ
ว่าหันหน้ามาตรงๆย่ำมันจังสิออกตรง
เออ เออเออเออเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็แล้วว่าให้ไปซื้อสองตัวให้ซื้อสามเจ็ด
หืม
ๆสองตัวสามเจ็ด
อืม
เพิ่นห้องบอกเลยบอกว่า
เพิ่นบอกถามบอกบอกแล้วก็ถามเพิ่นว่าจะให้ซื้อตัวใดก็แล้วว่าเนี่ยเพิ่นว่าให้ซื้อสามเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เออ ก็เลยว่าคันอยากซื้อสามตัวได้จะเอาเอาหยังใส่เพิ่นบอกให้เอาหาใส่งวดนี้
ค่ะ ห้าสามเจ็ด
อืม
อืม
มีตัวเดียวนั่น
ตัวเดียวเท่านี้บอก
โอ
อืม
้
ว่า
หมุนหกประตูติ
นี่ละ เออ
เม็ดเดียวหางเดียว
นี่ละ
พันเมื่อคืนนี่บ่พ่อพันเมื่อใดครับ
บ่แต่มือพุ่นละก็ต่องวดพุ่นน่ะ
ต้องงวด ต้องงวดได้เนาะครับ
มาพุ่นน่ะ ก็เลยว่า เออ ปู่บ่เคลื่อนมาว่าจังซี่เนาะว่าก็เลยว่าจังซี่เพิ่นพายบาทมาเพิ่นมาแต่บิณฑบาตมาแต่ไสเพิ่นมามาแล้วมาห้องใส่
โอ
ฟันบอกว่า
เพิ่น
้
ฝัน
โอ
เพิ่นบอกบอกว่าสิซื้อบ่เลขงวดเนี่ยซื้อก็เลยว่าจังซี่ซื้อให้ซื้อตัวใดล่ะก็ว่าจั่งซี้เพิ่นเลยว่า
้
ไปซื้อสามเจ็ดก็เลยว่าถามเพิ่นย้อนคืนน่ะคันอยากซื้อสามตัวจะซื้อตัวใดเพิ่นเลยว่าให้เอาหาใส่เพิ่นว่าจังซี่
อืม ห้าสามเจ็ด
เออ นี่ละมีมีเท่านี้
พันหน่อยๆตันๆตัวพ่ออันบ่
เออเอาสั้นๆเอาเท่านี้เลยงวดนี้
โอ้คือเก่งคนละพ่อนะ
โอ้แข็งคักเนาะ
เออตัด
ข้าวโพดไม่แล้ว
คันแค่ตัดก็คือตัดหกประตูไปก็
ย้ำอีก
ตัด
จบเลย
แน่พ่อตัวใดก็สามตัว
หกประตูไปเนาะ
สามตัวก็ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
เออนั่นละนะสองตัวก็สามเจ็ดนั่นละอืมแต่ว่าขั้นที่ไปตัดหกประตูก็พิจารณาเอา
ที่จริงถ้าถ้า
นี่แล้ว
อืมเอาตัวตัวเดียว
ตัวใดมากที่สุดพ่อ
ก็ตัวเพิ่นบอกนี่ละสามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ดห้าสามเจ็ดนั่นแหละ
ห้า
หาสามเจ็ดเลยแหละเนาะ
เออห้าสามเจ็ดเลย
หมุนหกประตูอยู่หันติ
อยู่ในหันเลย
อืม
เอา นี่ละ
งวดที่ผ่านมา บ่ขอเนาะพ่อเนาะ
มันบ่เข่ามันเป็นสอง ศูนย์เก้าจ้ะ สองหกแปดใช่ก็บ่เป็น เพราะว่าเขาใหายมั่งสั่นไหม
ครับ
โอ้ยก็ยังว่า
ว่าเป็นหยังพ่อแก้มือไหม
อืม
เพิ่นให้มาจังซั่นจักสิว่างไดเนาะพ่อเนาะ
เนาะ อันนี้ก็ ถามเพิ่นเพิ่นก็บอกมาจังสี่บอกมีตัวนี้มีเลขเท่านี้มีเลข
บอกเป็นตัวจังซี่มันจะง่ายเนาะ
เออ
บ่หลายตัว
บ่หลายตัว นี่ละมีมีมีเท่านี้
สามตัวเด็ดเด็ดตรงๆเลย
ฝันหน่อยๆแข็งๆ
สามตัวแล้วก็เอาสองตัว
ต้องงวดเลยมันบอกที่เพิ่นมาบอกนี่
แม่น อืม
สิซื้อบ่เลขนี่ติ
อืมสิซื้อสิซื้อบ่เลข ซื้อก็ระวังสิสิให้ซื้อตัวใดเพิ่นก็บอกให้ไปซื้อซื้อสามเจ็ดเด้อเพิ่นว่า
โอ้ย
ก็เลยว่าคันอยากซื้อสามตัวเด้อ คันอยากซื้อสามตัวให้เอาหาใส่เพิ่นว่า
อืม
ห่วยห้าสามเจ็ดบ่เออเพิ่นว่าจังซี่แหม
โอ้ยบาทนี่จังบ่บาทนี่พี่น้อง
เออ สิว่าว่าจังไดนี่ล่ะเว้าตามตรงเลยเห็นไหม
แขนคักเนาะ
แคนแคน แต่ว่าเพิ่นคันส่วนมากเพิ่นสิไปหมุนหกประตูแม่นบ่
แม่น แต่คันมันเข่ามันก็สิเข่าไปสามตัวนั่นล่ะ
ตรงๆเลยเลยติ
ไปตรงคันมันเข่านะ
คันคือจังแต่ก่อนติ
เออคันตั้งแต่ก่อนเคยเข่ากับเข่าตรงๆเลยฮะเนี่ย
อันเพิ่นได้มาบอกคักกว่านี้ติพ่อ
อืม มึงจะเข้าพ่อใหญ่จะเข้าประตูเอี่ยมนี่อยู่นี่บ้านโคกบ้านบ้านใหญ่นี่
ครับ
มามาห้องใส่ก็ยังบอกอยู่น่ะ ว่าอัน อันใช้ใช้ที่ชู้อันซื้อบ่เลขงวดนี่มันซื้อก็ระวังสิ เนี่ย กูฝากไว้หันเด้อว่าจังได๋ไปเอาบินมาเพิ่นก็ฝากไว้ในความฝันน่ะก็ไปเอาไม้ในกระดาษน่ะมาซ่อมเบิ่งเห็นเลขอยู่หั่น เจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วบัดนี้ข้างล่างมันน่ะตัวตัวทัดลงมาน่ะมันเป็น สองแปดเมื่อนั้นมันก็บอกเจ็ดเจ็ดแปดดีเดียวมึงเนาะ
อืม
แล้วข้างล่างก็สองแปด
ก็ออกตามนั้นเลยเด้ติ
เออออกตามนั้นเลยยังว่าโอ้ยจะแม่นนอว่าเขาให้สู้ข้างนอกว่าแต่ว่าก็ได้อยู่ดอกงวดนั้นแต่ว่าก็บ่หลายไปเลย
ครับ
สองสามหมื่นนี่แหละ แต่ว่าถือถือตรงๆกะแต่ว่าบ่ได้ซื้อทุ่มหลาย
โอ้ก็ ถือว่า ถือว่าคักเนาะ
อืมอันนี้ก็ต้นงวดนี้ก็ให้เท่านี้
มีเท่านี้
มีเท่านี้ห้าสามเจ็ด
แขนเนาะพ่อเนาะ
ที่ไปแปลจังไดกะ พิจารณาเอา
โอ้ยมันบ่ได้แปลแล้ว
แปลได้เท่านั้นแหล้ว
บ่แปลก็คือซื้อตรงๆแค่นี้ล่ะ
เนาะคันคักปานนี้เนาะ
แปลได้หกประตูเนี่ย
หกประตูได้แปลได้อยู่
หมุนหกประตูเท่านั้นเนาะ
เออคันเลขเลขสองตัวนะ มีเท่านั้น
เลขสองตัวก็สามเจ็ดติ
ครับ
คันสามตัวให้เอาหาใส่ที่เพิ่นว่าเลยมันบ่
มี เออเออ เพิ่นบอกเอาหาใส่
แต่ว่า เลขของไอ้ความฝันของคุณน้าเนี่ยมันเคยขึ้นเคยลงบ่ครับ
เลข มันคันมันมาคันมันมาจังซี่เนี่ยมันต้องมาตรงๆ
มาตรงๆเลยติครับ
เออมาตรงๆเลยคันมาคันมาจังซี่เพราะว่าเพิ่นบอกกันเลย
บอกตรงคักเนาะ
บอกตรงแล้ว คันมาตรงเลยบ่บ่อันนั้นดอก
บ่มีขึ้นมีลงแม่นบ่
บ่มีขึ้นไม่ลงเลย
เพราะว่าตามแต่ก่อนมันสิเป็นแบบนั้นแม่นบ่ครับ
เออตามที่มันเคยเป็นน่ะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซีก็ฟังไว้เด้อครับ
อืม เออนี่ล่ะ
ส่วนมากมันสิมาตรง แต่ว่าให้เฮาหมุนเอาเนาะ
เออหมุนเอา
ให้หมุนเอาครับ
หมุนเอา
หมุนหาทางมันเอา
เออหมุนหมุนหาทางคือเลขสามตัวนี่มันมาอย่างที่ล่ะผู้ที่ซื้อน่ะที่แปลออกจากไหนก็ได้สามตัวน่ะ
คือไปหมุนเป็นหกประตูเอา
ครับลองลอง
พอหาลังเทียมันก็หมุนเนาะหาลังเทียมันก็ตรงแม่นบ่
ครับ
แต่ส่วนมากสิตรง
ตรง
ที่เคยได้มามีแต่ตรง
แม่น
บ่ได้หมุนยากแม่นบ่
บ่ได้หมุนยากกันมากก็คือมาที่เลยล่ะ
คันรุดคือรุดเนาะพอเนาะเขาคือเขาโป๊ะโป๊ะได้
เออ เออโป๊ะเลย
ตัวเดียวโคโลเนาะคือคักแท้ปะงวดนี้เอาเขียนตัวเลขแล้วบ่
อืมมีตัวเดียวนี่แหละ อืม เอาเห็นบ่
เอาเอาทั้งพี่ก้อนก็ได้เออเอาทั้งพี่ละเออ
เอา เห็นบ่นี่
ทั้งพี่ตาบ่เดียวมาทั้งพี่ก้อนซึ่ง
อ่าอ่าอ่าเห็นบ่นี่
อืม
ตามตัวนี่กันนี่ละนี่นี่เขาขีดแดงๆไว้อยู่นี่
โอ้นั่นบ่
นี่ละห้าสามเจ็ดเนี่ยสองตัวกันนี่สามเจ็ดเนี่ย
ตัว ตัวเพิ่นบอกเอามาใส่คือหามันบ่ครับ
คือห้าบอกเอามาใส่คือห้า
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอเด้อ
อืมเห็นบ่ทั้งเสียงเห็นบ่
อืมเดี๋ยวค่อยหมุนไปเด้อเอา
ตัวใดก็พ่อ
ห้าสามเจ็ดเลขสามตัวสองตัวให้ซื้อสามเจ็ดขีดแดงๆไว้อยัง
คือตัวเน้นเนาะ
นะครับ
เอาบัดนี้ค่อยหมุนไปทั้งพุ่นหน้าบัดนี้
เห็นบ่
อืม
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เนี่ยละห้าสามเจ็ดเนี่ยสามตัวสองตัวก็ให้ซื้อสามเจ็ดนะเอา
ตัวขีดเส้นใต้นะเนาะตัวเน้นตัวนัก
ครับมีมีหามีเท่านี้แหละเลข
นี่เป็นเลขความฝันเนาะพ่อ
ครับถ้าบอกบอกเป็นตัวขั้นขั้นมันมาก็คือมาตรงเลยล่ะบ่บ่นั่นดอกเอาตรงเลยขั้นมา
ตัวตรงคือ
เออ
หาสามเจ็ดนี่แหละที
ครับนี่ละ
ลงสักก้อนพ่อ
ครับนี่ละ
ค่ะขอบคุณพ่อเนาะพ่อเนาะเพิ่นบอกมากับ
อืม อืม
ว่าไปตามที่เพิ่นให้มาเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นลูก
ว่าไปตามความฝัน
อืมเอาไปตามความฝัน
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพอสุดใจงวันนี้ก็ได้
อืม ครับ ครับ อืม